สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่อาณาจักรของมาเชเต้ตำนานนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะพามาดูวิธีการ ผมจะมาแนะนำวิธีการทำ มีดตัดทุเรียนนะครับ หรือว่ามีดพก เล็กๆไว้ใช้งานนะครับ อันนี้ก็ของผมก็คือสำหรับไว้ตัดทุเรียนนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยนะครับว่าเริ่มต้นยังไงครับ ผมก็จะทำด้วยด้ามอะคิลิกนะครับอะคิลิกใสนะครับ อันนี้คือผมได้มาผมสั่งมา ไปเจอมาเลยสั่งซื้อมานะครับ ก็จะมาทำให้ดูนะครับ ก็มาดูการเริ่มต้นนะครับ ก็คือเราจะต้องมาออกแบบด้ามก่อนครับว่า เราอยากได้ด้ามแบบไหนนะครับ โค้งงออย่างนี้ หรือว่าให้มันตรงมา ตามรูปแบบที่เราต้องการนะครับ ใครชอบอย่างนี้ก็ อย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นใบมีดก็ใช้เป็นของ ใบมีดกีวีนะครับสแตนเลสครับ เพราะว่ามันจะ ทนต่อการเป็นสนิมนะครับไม่เป็นสนิมนะครับ ถ้าเป็นเหล็กเนี่ยมันจะเป็นสนิมนะครับ มันต้องดูแลอย่างดีนะครับ แต่ถ้าเป็นสแตนเลสเนี่ย คือ มันจะไม่เป็นสนิมนะครับ คือเราเก็บไว้ ยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับ เริ่มต้นคือผมจะออกแบบก่อนนะครับว่าผมต้องการด้ามยาวขนาดไหนนะครับ ว่า เราชอบพอดีมือเราไหมเงี้ย คือผมจะเอานี่เป็นตัวอย่างนะครับ ความยาวของมัน แต่ผมจะเอาโค้งนิดนึงนะครับ อันนี้คือโค้งเยอะไปหน่อย จะแบบนิดนึงก็ได้ แล้วก็มาออกแบบนะครับ ก็คือ ไอ้ด้ามสันตรงเนี้ย ถ้าเราต้องการใบมีด ที่มันใหญ่ ก็เอากว้าง หรือว่าต้องการเล็กๆ ก็เอา ไม่ต้องเยอะก็ได้ครับ เผื่อบางคนอยากประหยัดนะครับ ส่วนผมจะเอาประมาณนี้นะครับ เพราะว่าพอดีมือ เวลาเรา ยื่นจับตัดทุเรียนเนี่ย มันจะ ตรงมือเราพอดี แล้วก็ ก้านจะอยู่ตรงนี้ มันจะ ขาดพอดีไม่ต้องอะไรมากมายครับ แต่ถ้าเป็น ใบมีดเล็ก ๆ อย่างเงี้ย มันจะเล็กแล้วก็บางทีมันต้องกดเยอะนะครับ เพื่อที่จะให้มันเข้า แต่ของผมจะทำใหญ่ๆนะครับ จะเอาประมาณ อันเก่าก็ได้ครับ ความกว้างเหมือนอันเก่า ก็ทำการ เขียนเลยนะครับ ออกแบบเลยครับ ต้องการอย่างนี้ความกว้างของใบมีด แล้วก็ต้องการให้มันโค้งใช่ไหมแล้วก็วาดมาก็ได้ หรือว่าเราจะตรงอย่างนี้ก็ได้ แล้วเราค่อยมาตัด ครับ เนี่ยพอเสร็จถ้าเราตัดเรียบร้อยแล้วเราก็มาวาดออกแบบได้เลยครับ ผมจะออกแบบประมาณ ตรงนี้หักเข้ามานะครับ ก็ โค้ง อยู่ที่ว่าเราชอบโค้งแบบไหนนะครับ อย่างนี้ก็ได้แล้วก็ตรงนี้เราก็มาตัดโค้งตามครับ อันนี้โค้งเยอะไปหน่อย เนี่ยประมาณนี้ครับ มันอยู่ที่คนชอบครับว่า เราชอบมีดแบบไหน อันนี้อาจจะดูยาวไปนะครับเพราะว่า ก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับก็ ประมาณนี้ครับ นี่ก็คือได้แล้วเล่มหนึ่งละ คราวนี้ แล้วก็มาทำการตัดนะครับ วิธีการตัดผมก็จะใช้เป็นเลื่อยตัดเหล็กนะครับ ก็เลื่อยตัดเหล็กนี่ก็ตัดไปครับตัดมาเป็นหน้านี้ เอาตัด จึ๊บมาหน้านี้แล้วก็ตัดตามแนวนี้ครับ แนวตรงของมันก่อน เดี๋ยวเลื่อยให้ดูนะครับ หลังจากที่ผมตัดมาเรียบร้อยนะครับก็คือเนี่ยครับจะเป็นรูปร่างอย่างนี้ครับก็คือให้เรา มาไล่เลยครับว่าเราจะได้แบบไหนนะครับแบบ ให้ หลังมันโค้ง อย่างนี้ครับ โค้งไอ้ตรงนี้ก็ให้แหว่งเข้ามาหน่อย แล้วโค้งออกมาแล้วเราต้องการตรงๆนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะทำ ด้ามตรงอย่างนี้เลยครับ มานี่แล้วก็โค้งมานี่ ตามที่เขียนไว้นะครับ พอเลื่อยมาเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับเนี่ย เราก็ใช้หินเจียแต่งทีนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับหินเจียแต่งแล้วก็มีกระดาษทราย แล้วเป็นใบกระดาษทรายปัดก็ดีนะครับ เราแต่งตามรูปร่างที่เราเขียนไว้นะครับ กำหนดได้ครับ ตอนแต่งนี้ก็ ถ้าจับไม่ถนัดก็ใช้ปากกาจับชิ้นงานนะครับจับ ก็เจียไปเรื่อยครับเจียจนได้รูปร่างนะครับ พอเราได้รูปทรงที่ต้องการแล้วนะครับ ให้เราเอากระดาษทรายครับมาแล้วก็มาขัดกับกระดาษทรายอีกนะครับแต่งครับแต่งเอาว่าเราจะได้แบบไหนเนียนๆ ขัดเนียนก็ได้นะครับ อันนี้คือรอยปาดแบ่งเข้าไปไอหินเจียผมหนักไปหน่อยครับ แล้วก็ ไล่ถัดเอาครับ เราอยากได้โค้งแบบไหนโค้งเยอะโค้งน้อย ด้ามใหญ่ด้ามเล็ก ได้หมดครับอันนี้ก็คือ ก็พอมานี้ครับ อันนี้สติกเกอร์ก็ ค่อยแกะทีหลังก็ได้ครับคือเราต้องทำให้เสร็จก่อน ป้องกันมันลายนะครับ แล้วก็ถึงเวลาเรามาผ่าครับ แล้วเรามาดูใบมีดก่อนครับเราต้องการ ความกว้างของใบมีดขนาดไหนนะครับ นี่ผมก็ไปได้ มีดกีวีเก่าๆนะครับ ที่เขาทิ้งมานะครับ นี่ก็บางพอสมควรนะครับ ก็พอใช้ได้ครับ บางดีครับ สำหรับตัด ก้านทุเรียนนี่ บางๆนะครับดีครับ ไอ้เล่มเก่านี้หนานะครับ เนี่ยผมต้องมานั่งรับจนบาง อันนี้ก็ถือว่าบางแต่ก็ยังถือว่า ยังหนาอยู่นะครับ ก็ พอดีครับน่าจะประมาณ1ใบเลื่อยนะครับ ก็ต้องทำการเลื่อยครับเลื่อยลงมาประมาณถึงประมาณเนี้ยครับ ถึงสันประมาณนี้ ประมาณนี้ก็ได้ครับ เลื่อยให้ความนี้มันลงมา ก็ใช้เลื่อยผ่าลงไปนะครับ แค่นี้น่าจะพอนะครับ นี่ครับ จะลงมาประมาณนี้ครับ นี้น่าจะพอแล้วครับ เพื่อเราจะเหลือไว้ที่เจาะรู2รูนะครับ สำหรับฝัง ทองเหลืองนะครับ ก็มาลองมีดใส่ดูนะครับ นี่ครับพอดีพอดีเป๊ะเลย นะครับ อาจจะมีหลวมนิดนึงแต่ก็ ใช้ได้ครับ คราวนี้เราก็มาทำการออกแบบ ปลายมีดกันนะครับ ว่าเราจะได้แบบไหนนะครับอยากได้แบบ สมมติมาอย่างนี้แล้วให้เราจะ อยากได้แบบเป็นโค้ง หรือว่าให้มันโค้งมา ปลายมันโค้งมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ให้ปลายมันตรงก็ได้ครับ เราออกแบบมาเลยครับ แล้วก็ ปลายนี้โค้งมานี่ อันนี้คือใบมีดอาจจะ เนื้อที่น้อยไปหน่อยครับแต่มันก็ได้ครับ เราต้องหา จุดที่มันวิ่งแล้วก็การมีจิกเลยครับ วิ่งก็ได้ ผมจะทำการ ครับแล้วก็ ตัดตรงมานะครับ ตรงนี้ ออกแบบมันเอาครับ ถ้าเราชอบ เราจะได้แบบนี้ นี่ก็ได้ครับ ถ้าใครอยากงอมานี่ก็ได้ครับ ได้หมดครับ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยเราก็ต้องตัดอยู่แล้วเนี่ย เพราะว่าเราต้องตัดมันนี่โค้งบางคนจะอาจจะได้ ปลายงอขึ้นนะครับ แต่ดูแล้วมันก็ไม่ค่อยสวยครับ ถ้าเงี้ยเรา ออกแบบแบบตัดมาเลย นี่ก็คือ มานี่ ให้ยาวมาเลยครับแล้วก็ ให้มันตรงมานี่ก็ได้ครับ ตรงมาแล้วก็ ตัดตรงนี้ นี่ก็คือชิ้นส่วนที่เราต้องการนะครับ นี่ครับ ชิ้นส่วนที่มันต้องที่เราต้องการก็คือ ตัด ผ่ามาเลย ตรงปั๊บ ผ่ามานี่ครับแล้วค่อยมา เจียทำคมทีหลังครับทำปลายทีหลังครับ หลังจากที่ผม ตัดเรียบร้อยนะครับ นี่คือตัดพลาดไปนิดนึงไม่เป็นไรครับแล้วก็ มาสวมนะครับ สวมคราวนี้ ให้มัน ฐานมันตรงกันนะครับกับนี่แล้วเราก็มาไล่เลยครับเราอยากได้แบบไหนคราวนี้เรามาจัดระเบียบของ ใบมีดกันนะครับอันนี้คือผมใส่จนสุดเลยนะครับ คราวนี้ก็ ทำการ เขียนเลยครับวัดอยากได้แบบไหน จะเอา บางคนชอบตรงก็ให้มันตรงขึ้นมา หรือใครบางคนชอบโค้งๆหน่อย โค้งได้ครับ ไอ้ตรงนี้ใครที่ชอบ คม ก็ให้เราตัดคมตรงนี้เข้ามา บางคนอาจจะชอบ คมแหลมลงมาบางคนอาจจะ ชอบปลาย นี้ขึ้นมานะครับ ก็แล้วแต่บางคนที่ชอบนะครับออกแบบนะครับ นี่ผมชอบ แนวนี้ครับตัดตรงมาเลย อันนี้คือ เราต้องไล่เจียนะครับแต่งมันละ อันนี้ก็คือ ตรงนี้ ให้เราเข้ามานิดนึงครับเพราะว่าคม ให้มันอยู่ข้างในก็ได้ครับบางคนอาจจะชอบคมข้างนอก งั้นเอาคมข้างนอกให้เผื่อก่อน ให้มันตรงมานี่ ก็วัดมา ก็โค้งมานี่ก็ได้ครับ หลังจากที่ผม ทำการ ตกแต่งเรียบร้อยนะครับใบมีด ก็ให้เรามาประกอบครับใส่เข้าไป ที่เราทำไว้ โอเคครับ แล้วก็ เสร็จแล้วให้เราทำการเจาะรูครับ2รูครับ ถ้าจะเจาะ3ก็ได้นะครับ แต่ถ้า2รูก็พอดีครับ เจาะเสร็จแล้วก็ เจีย อันนี้ให้บางด้วยนะครับ เพื่อที่จะเวลาเรารับจะได้ไม่ต้องรับให้ยุ่งยากนะครับ เพราะว่า มันจะ รับด้วยกระดาษทรายหรือว่าหินรับยากนะครับ ให้เราทำการเจียรับ ข้างนอกเลยนะครับ แล้วก็ชุบ ใครจะชุบก็ได้ไม่ชุบก็ได้นะครับ เพราะสแตนเลสนี่มันก็แข็งอยู่เหมือนกันนะครับ บางรุ่นอาจจะเจอสแตนเลสที่มัน อ่อนก็มีนะครับเคยเจอไอ้ตัวนี้แข็ง ไม่รู้เจาะเข้าว่าไม่รู้นะครับ ต้องทำการลนไฟก่อนแล้วค่อยเจาะนะครับ พอเรา เจาะอะไรเรียบร้อยนะครับ เรามาประกอบเนี่ย ผมจะใช้ทองเหลืองนะครับหรือบางคนจะใช้สแตนเลสก็ได้นะครับแต่ทองเหลืองเนี่ยมันจะทำการเวลาเรา ใส่ไปแล้วเวลาเราตีแน่นเนี่ยมันจะ ง่ายครับ เพราะว่ามันอ่อนตัวดีครับ ยืดหยุ่นดีครับ หรือใครจะใช้ทองแดงทองแดงอาจจะ อ่อนเกินไปนะครับ พอเราประกอบเรียบร้อยเนี่ย ตรงเนี้ยเรามาแต่งเองได้ครับเนี่ย ถ้ามันมีอย่างเงี้ยเราก็เจียแต่งตรงนี้อยากเอาเข้ามาหน่อยก็แต่งได้ครับ แต่งเข้าไปใหม่ อยากได้โค้งเว้าตามที่ต้องการก็ได้ครับ นะครับ คือขั้นตอนที่เราใส่ไปแล้วเนี่ย แล้วเราก็หยอดกาวร้อนด้วยนะครับ เพื่อป้องกันน้ำเข้าไปข้างใน ก็แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการประกอบนะครับ หลังจากที่ผมเจาะและ เจีย เรียบร้อยนะครับ